เฮ้ยมันแมนบ่ล่ะ ถามนี่คือแท้
แต่ละโห
เอา
ปลาขาว
ตัวใหญ่อยู่นะ เรียบร้อยครับผม
ติดตัว
ครับผมหลังจากคลิปที่แล้วที่เฮามา ไต่ป่าเนาะครับผม
นี่ครับ
มื้อนี้มาย้ำเว้น
มันยิงปลาครับมื้อนี้ ผม
มามุดสิได้วะเนี่ย
มาลองเบิ่งเทสบ่เคยมุดปลาจักเที่ย ลองติ่มอุปกรณ์มาละ หมอแบตนี่ลงน้ำบ่ได้เด้ไต่จากซ่องจากข้างเทิงเอา
มื้อนั้นยางขาดเนาะครับผมก็เลยได้กลับมื้อนี้เปลี่ยนยางมาแล้ว
นี่น้ำใสดีสวยงามครับ เป็นลำธารธรรมชาติ ไปยาง
ไป
มื้อนี้บ่ได้มาแค่นี้ นี่กันบอดพร้อม อุปกรณ์ประจำครับ
เอาแหมานำ
เอามาหลายๆอย่างหมด ใส่แต่อย่างเดียวมันบ่หมานครับ แต่ว่าทางหาปลานี่มันทางเข้าอยู่ดอกหมานอยู่ดอก
เรียบร้อยครับผมถึงสถานที่
แม่นครับ โอ้น้ำบ่เย็นปานใด สวยงามครับเป็นตาดน้ำอีก ตาดน้ำ
ฮะ
ไปเจองูซากงูครับผม
กูว่าอยู่ เหม็นเหม็นเน่าเน่า เออ
จะดำบ่ล่ะ
แล้วดำลงไปเป็นหอมห่วยๆบ่ อ้าว มุดลงไปสิบ่อัน
ปลา
มีปลาหุ่มอยู่นั่นอยู่บ่
นี่แหละ
หุ่มที่กินนั่นนี่อยู่ไหม
เออ
โอ้ยแสบดิ
กินซากวะ
เออ พูน่ะปลาเล่นทวนๆอยู่พุ่น มันตอมงูอ่ะ
มุดบ่ล่ะ
มุดเบิ่งตัว
แม่งยาแยงว่ะ แล้วว่าปลาไหลว่ะให้แดดร้อนสวยเลยนี่
นี่ครับ
ปลาวัสดุแบบนี้
นากูบอกแล้วยังมันเปลี่ยนกินซากงู มูดยังวะ ไปแล้วครับ เขาก็เอาซากงูไปทิมแล้วเขาก็มุดลงไปหมองนั้นล่ะครับหมองแรงอาหารมัน ปลาก็แซ่บๆมันๆเนาะครับ
จากก็ตื่นแต่ว่า
ฮะ
จากต้องตื่นแล้ว
ตื่นเราหัวไถเลยเราแบบนั้นนะ เฮ้ยมันแมนบ่ล่ะ ถามนี่คือแท้ โอ้ออกไปแล้ว มันไปแล้วครับ ลงรางไปแล้ว
แดกดาบคูด
เป็นไง
ดาบคูด
เดินทางไปแล้วครับผม โอ้อควาแมน
กูลกอีกสัก
บ่ลง ยากยุ่นแล้ว หานอนเหรียญอยู่นี่ อ๋อยังนี่แม่นบ่นี่ โอ้ปลาแล่นหนีแล้ว มาอยู่พี่เบิด ไปหามึงแล้วไปหามึงแล้ว
เดี๋ยว
จากทางซ้าย โอ้เยอะแยะเยอะแยะ เป็นไง
เขาถือแล้ว ไม่อยากเหรอวะ
ทำการย้ายฝั่งแล้วนะครับผมบัดนี้นี่
ก็เห็นวะ
บ่มีบ่
ก็หายกว่า
บ่มีครับผม ว่างเปล่า กลับไปหมองเก่า
เห็นแล้ว
เรียบร้อยครับผม วัซาน <laughs> ได้อยู่ครับผม
ตัวแรกของโลก โอ้ กว่าจะได้ครับผม
เนี่ย ปลาสูตรบ่
ปลาขาวปะ
ปลาขาวยังคือเป็นจุดจังสันวะ
จาก
ปลาขาวยังครับ
ปลานี่ผมมีกลางครับผม
เดี๋ยวได้มาแล้วครับผมตัวแรกของวัน นี่ ปลาขาวรุ่นใดก็บ่รู้ครับ จักยี่ห้อหยัง หอยไว้ก่อน
โอ้โหไอ้เหี้ย
รุด โอ้แย่แย่แย่
รู้ครับ
มันคมโพดบ่
ฮะ
มันจากไหนมันเสียบอยู่ปลายๆบ่ หางยากครับผมอย่างไหม โอ้ตัวที่สองหลุดนะครับผม ตามซากตามซากเดี๋ยวมันก็ร้อย เรียบร้อยครับบวกนี่ได้ตัวหนึ่ง ง่ายบวกครับบวกต่อไป
ลงไหน
นี่คือที่ที่เราจากมา ไหนครับผมมองถึง
ธรรมชาติครับผม
ธรรมชาติเนาะครับ นี่
คนเยอะวะ
ปืนเหมือนจะบ่ได้กินมันครับผม
ยังหมดมองอยู่ยะ
ห่างแหล้อ
นี่คือปืนมันแต่ว่า
เออ แล้วก็เดินขึ้นไปต่อครับ เราก็จะหว่านขอมหัวมันนะครับถ้าเจอ ตรงนี้
น้ำขึ้นร้อยหมดครับ
น้ำตื่นบ่มุดแต่ว่าคันเลิกไปยักน้อยก็ มืดตึ๊บ
พูดจะบอกไฟใส่ไฟ นี่นะมุดไปแล้วพวกนี้เลย
อ๋อ จัดการครับผม
แหม
ซ้ำนี่แล้ว
ใต้หิน
คูเปา น้ำใสปานนี่
ใส่แบบใส่ปาก จะได้ไหมได้
เรียบร้อยครับผมหือแห ตอนวาน ตอนก้อนสิวานเห็นตัวมันอยู่เด้วานลงไปแล้วมันหายไปได้บุ
หายตัว
หายตัวครับผม คลิปนี้อาจจะไม่ได้ปลานะครับผม
ชมบรรยากาศ
มาชมวิวมาชมวิว
น้ำ
มือนหัวซักบ่นี่ เออ ว้าว แต่มาเล่นน้ำดีป่ะครับผม น้ำเพียงแข้งเพียงเข่านะครับผม
ผมที่ปลา
ว้าว เพียงเอว อันนี้อันบ่อนอยู่อันเดีย น้ำไหลก็
อู้มันมือขึ้นเขียวเลย
โอ้ดีเราเนี่ยมันยังมาขึ้นใสปันนี่
ยังคอย นี่คือบรรยากาศนะครับ
มาชมวิวครับมือนี่
ยก
มาเล่นน้ำไปซื้อ
ถ้าไม่ยังเลาะปลาเลาะหวยครับผม
ถึงสถานที่มุดแล้วครับผม นี่ มันหลีวะ มันมาแล้วครับ มันมาแล้วครับ มันซิ่ง มาเป็นฝูงเลยครับผม
เอาไปเลย ยิงบ่ถึงยิงบ่ถึง
นี่ไงอีกตัวหนึ่ง อยู่ใต้รากต้นมะพร้าวไปแล้ว เรียบร้อยครับผม ลงทุนเอาหมอแบตลงน้ำครับผม
ได้แล้วผม
โอ้ย
ปลาขาว
ตัวใหญ่อยู่นะ
เอาเรื่องอยู่
โอ้ยปลาขาวตัวใหญ่ครับผม
พี่ตัวรุ่นนี้เหรอเว้ยอะ
เดี๋ยวนะ นี่ครับ เมื่อกี้ทิมถุงปลาลงน้ำแล้วเดี๋ยว เรียบร้อยครับผม
ตัว
เพิ่มอีกหนึ่งตัวมีแต่ตัวอ้วนๆนะครับผม ปลาอยู่นี่ก็ได้ ถอด
ปลาเยอะครับผม นี่ครับผมผลงาน
ผลงาน3ตัวครับผม
เวิร์กนี้ได้2ตัวครับผมปลากำลังใส่งามๆเลยว่ะ โอ้สุดๆคันได้สุดโตนะข้างล่างเองติงเลยอยากมีฝั่งไทยแต่หนัง
โอ้ เยอะแยะเลยครับผม
ไปอีกตัวสุดท้าย
นะครับสุดท้าย
ครับสุดท้าย โอเคครับผมมาถึงที่สถานที่บวกสุดท้ายครับที่เราจะลงกันวันนี้ จะเปลี่ยนให้ตากล้องลงครับผม
ครั้งแรกคือกันครับผม
ดำน้ำยิงปลาครับ ครั้งแรก ในชีวิต
มันก็ม่วนดีอยู่เด้
ม่วนยนต์วะครับ
ม่วน
เอาไปลองเบิ่งครับผม จะได้ปลาสักตัวหรือเปล่า โอเคครับ ตากล้องเราพร้อมแล้ว กำลังห้าง <laughs> กำลังขึ้นลำปืนอยู่ครับผม
ปืนงานยากนะว่า
เอาขึ้นทีละเซนขึ้นทีละเซน จัดไปทีละเส้นครับผม ไปแล้วผมไปแล้ว สักตัวก็ยังดีไป อาจจะมองว่ามันตื้นนะแต่จริงๆมันไม่ตื้นนะ ป่ากล้วยสะท้อนแสงสวยงามมาก โอเคครับผมรอติดตามผลงานของตากล้องครับได้หรือเปล่า การดำน้ำยิงปลาเป็นการหาปลาที่อนุรักษ์ที่สุดในการหาปลานะผมเรียกว่า spear diving นะผม เราสามารถเลือกยิงได้ <laughs> มันยังละจาน <laughs> เป็นไง
กูอยากหัว กูอยากหัวไอ้มึงเอา
เราย่างไปตรงนั้น
เรียบร้อย
ได้แล้วผมโอ้โธ่ ตัวแรกครับตัวแรก
แต่ตัดไปตัดมาอยู่หามันเนี่ย
เอาวะ มาโยนมา ถอดแล้วโยนมาเลย นี่ มา ปึ๊บ เรียบร้อยครับผม แต้มแรกครับ ของบ่อนี้ ปลาไซส์สวยงาม เจ๋วเลย
ปลาเยอะมากครับ
น้ำตกก็สวยด้วยครับผม ไป ผมมาอีกมาอีก ผลประกอบการเป็นไงครับผม
ว่างเปล่า
ว่างเปล่าครับ สรุปว่า ได้หนึ่งตัว
ได้ตัวเดียว
<laughs> เฮ้ยแค่นี้
ปลาเกียเบิด
ก็เจ๋งแล้ว มือใหม่ครับมือใหม่ ดำน้ำยิงปลาครั้งแรก โอเคครับผมไว้เจอกันครับ
ปลาหลายอยู่แต่ว่ายิงบ่ถือ
ปลาเยอะครับปลาเยอะ คิดว่าปลามันหลายหรือไปเขาจังได้ไซโตเนี่ย <laughs> ถ้าปลามันไม่เยอะเราไม่ได้อย่างนี้นะเอาจริง นี่ เดี๋ยวเราทำการย่างกันที่นี่แล้วผม4 ตัวแต่ก็ จังได้ล่ะครั้งแรกเนาะดำน้ำยิงปลา ไปผมเดี๋ยวขอจัดการปลาก่อนผม
ทำการเอียบเกียร์นะครับ
นี่ผมปลาเห่า4 ตัว
เท่ๆอย่างสีเลยครับผม
อย่างนี้เลย
ปลาเดียวกันเบิดสุตัวอีกต่างหาก
ปลาขาวครับ โอ้มีแต่ตัวมีแต่ใส่นี่เลยในน้ำน่ะ ทำได้เบิร์ดสุดตัวนี่สุดยอดเลย
สุดยอดแล้วได้เบิดอ่ะ
โอ้เสียดาย บ่เคยดำมันยิงปลาเฮียเนาะหับเพิ่งหัดมาเคยยิงนี่แหละ เห็นแต่เขาว่าเขาจะว่า กินแซ่บได้ปลาปลานี่มันบ่มีกลางแง้มนะครับ มันบ่คือปลาเขาปลาตะเพียน เอากินกันบาน
นี่ครับผมเรียบร้อยดีปลาแบบ <laughs> สุกกำลังดีครับผม
สุกแน่นอนรุ่นเนี่ย นี่เย้ผม มาวางไป ปลา4ตัวครับ ในการยิงมาทั้งนั้นเลย นี่ วันนี้เอาที่กลางห้วยเลยครับผม ตามภาษาบ้านๆครับ หากินง่ายๆอยู่ง่ายๆครับ
นี่ครับผม ชมวิวเลยแบบนี้
นี่เลย
นี่ผลงานยิงปลาครั้งแรกนะครับผม
แจ๋วครับแจ๋ว
มุดยิงครั้งแรก
ยิงมากก็ต้องกินครับ เป็นไงครับนี่
ครั้งแรกก็ถือว่าโอเคอยู่
หมานอยู่ <laughs> คิดว่าตรงปลามันเยอะขนาดไหนถึงจะได้ครับผม เห็นปลานี่เห็นย่างหลายเลยดิ ยิงบ่ทันครับ ยิงบ่เป็นขนาดง่ายๆไปสำหรับมือนี้กัน ไปสักนี้ครับผม อาทิตย์กำลังตกดินละ